ครับ สวัสดีนะครับ ช่อง YouTube ทุกทุกท่าน วันนี้ผมก็มีสมเด็จ หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามนะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ นะก็ มีทาเฉล็กไว้หรือทาซี่อะไรไว้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับก็เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ จะมีชำรุดนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะ เป็นยัน ยันอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เรื่องยันนะครับ แต่ข้างล่างนี้จะมีชำรุดรอยเอา กระดาษออกหรือว่าจะเป็นรูป หลวงพ่อหรือเปล่านะครับ เขาก็ให้ผมมาผมก็เอามาลงให้ช่อง YouTube ได้รับชมไว้ครับ ให้รับชมนะครับนี่ครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ ชำรุดนะครับ จะบินลงนะครับ ขอบค้างนะครับ แต่องค์พระก็ยัง เต็ม เต็มอยู่นะครับ ไม่มีแต่บินข้างล่างไปหน่อยก็เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ พระที่สวยงามอีกหนึ่งรูปนะครับ องค์พระก็ สวยงามมีการทาซี่หรือว่าชาทะเลกไว้นี่ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ เนื้อผงน้ำมันเป็นคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งและกดติดตามผมนะครับ ไปด้วยนะครับ จะขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ผู้ใดเข้ามาชมแล้วก็ไม่ชอบก็ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ที่เข้ามาชมในช่องผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ขอทุกท่านมีความสุข ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ